สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
ข้าวทิพย์ ธิดาดินพักหลังๆนี้ปล่อยออกมาแต่เพลงช้าๆ จนแฟนๆบ่นว่าอยากฟังเพลงเร็วบ้าง วันก่อนได้เจอสาวข้าวทิพย์ที่งานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ก็เลยรีบไปอัปเดตมาฝากกันค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ข้าวทิพย์ก็มีเพลงใหม่นะคะมาส่งข่าวกับแฟนๆของข่าวลูกทุ่งนะคะ คือเพลงไอ่คำนะคะเป็นเพลงเร็ว <laughs> ในรอบหลายปีที่ พี่น้องนะคะไม่ได้ฟังกัน เพราะว่าหลาย ๆ ปีก็แบบทำแต่เพลงช้าออกมานะคะ ก็เป็นเพลงสนุกหวังว่าจะถูกใจพี่น้องหลายท่านนะคะ วันที่ 16 พฤษภาคมนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอน จะเป็น แนวตัดพ้อของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในสถานะโสด ที่เหมือนกับว่า มีหนุ่มมาจีบ แต่กลัวแบบไม่สมหวัง เปรียบเหมือน ไอ่คำผาแดงนางไอ่ประมาณนี้
MV ถ่ายเรียบร้อยหรือยัง
ยังค่ะ เดี๋ยวถ่ายวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ เพลงนี้อาจจะแบบ เป็นในแนวเต้น โชว์เต้นมากกว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้มี MV ใช่ค่ะ <laughs> เพลงใหม่เร็วๆนี้นะคะ ไอ่คำที่สิปล่อยมาให้แฟนๆของข่าวลูกทุ่งได้ฟังกันเนาะ
ว้าว นับนิ้วรอติดตามกันได้เลย อีกไม่กี่วันก็จะได้ฟังกันแล้วค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย